สวัสดีครับทุกคนผมเต้เต้ร็อกยูนะฮะวันนี้มาอยู่กับแอมซ้อมนะครับตัวจิ๋วเล็กๆมินิแค่นี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ Aroma นะครับชื่อรุ่นว่า AG-04 นะครับทุกคนเล็กและเบามากอ่ะเนี่ยถือมือเดียวอ่ะฟังก์ชันการใช้งานเข้าใจง่ายมากๆนะครับมี knob 3 ปุ่มนะครับนี่นะฮะ gain tone volume แค่นี้เลยนะครับแล้วก็เสียบหูฟังได้ด้วยนะครับมี Bluetooth ด้วยนะครับมีเสียงแตกในตัวนะครับจะมีสวิตช์ตรงนี้กดเลือกนะครับว่าเราจะเลือก clean หรือ overdrive นะครับทีนี้เรามาลองเสียงกันเลยนะครับขนาดดอกลำโพงนะครับจะเป็นลำโพงคู่นะครับแล้วก็ขนาด 5 วัตต์ครับคือดอกละ 2.5 นะครับมาอันนี้คือ channel เสียง clean นะ นี่เสียง clean นะครับทีนี้มาลองปรับครับค่าโทนสมมุติผมเพิ่มโทนมาบ่าย 3เพิ่มโทนสุดนะครับ อันนี้คือค่าเสียงโทนนะครับทีนี้ปุ่ม gain นะครับถ้าสมมุติว่าใครที่เล่นกีตาร์แล้วรู้สึกว่าแรงขับมันไม่พอเราก็เพิ่ม gain ได้นะครับ โอ้เพียงพอเลยนะครับอ่ะ gain สุดนะ เนี่ยมันจะมีเสียงแตกปลายๆแล้ว เพราะว่าผมเร่ง gain สุดนะครับ เขาเรียกว่าเล่นเสียง clean นะฮะแต่ว่ามันจะมีติดแตกนิดหนึ่งเพราะว่าเร่งสุดนะครับแต่ถ้าอยากได้ clean เลยนะครับเราก็ต้อง balance กีตาร์กับตัวเสียง gain นะกำลังสวยนะครับพอเรากดโหมดตรงนี้ฮะปุ๊บเป็น overdrive ครับเสียงแตกครับอันนี้ผมตั้งแฟลตกลางไว้ก่อนนะ โหใช้ได้เลยนะ ใช้ซ้อมแรงใช้ได้เลยครับอันนี้ตั้ง gain แค่ครึ่งเดียวนะแรงได้กว่านี้อีกนะ ลองเล่นเสียง gain เพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะมีอาการซ่าๆนิดนึงนะครับเพราะว่า gain มันขับมาแรงขึ้น ไปได้อีกนะครับเนี่ยแต่ว่าแค่นี้ผมเปิดครึ่งนึงอ่ะมันเพียงพอแล้วจริงๆครับเนื่องด้วยตัวกีตาร์ด้วยนะครับ ทีนี้ลองไล่โทนกับเสียง overdrive ปิดโทน 9 โมง บ่ายโมง โทนสุด โอ้เข้าใจง่ายเลย gain tone volume จบนะครับ ครบจบ โอ้ใช้ซ้อมได้เลยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดครับ ตัวนี้จะเป็นระบบชาร์จแบตนะครับ ก็คือจะเป็นแบต 2,000 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จแล้วอยู่ได้ 7 ชั่วโมงเลยครับผม ก็จะชาร์จผ่าน Type C ข้างๆนี่นะครับผมจะใช้เป็น USB 5 โวลต์นะฮะ แล้วก็มี Bluetooth นะครับ เราสามารถเปิดเพลง Jam กับ backing track อะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Aroma AG04 นะครับ ตัวนี้นะครับ แอมระดับพกพานะครับ ราคา 890 บาทครับ ถ้าใครสนใจแอมรุ่นนี้นะครับ Aroma AG04 นะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Noisy Music ได้เลยครับ บ๊ายบายครับ